แม้ปัจจุบันประชากรส่วนใหญ่ของเนปาลจะนับถือศาสนาฮินดู แต่ประเทศเนปาลมีความศรัทธาเรื่องพระพุทธเจ้ามานานแล้ว มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จารึกพระนามของพระพุทธเจ้าหลายองค์ เช่นที่วัดสวยัมภูนาถ มีรูปเคารพของพระพุทธเจ้าทีปังกร และพระพุทธเจ้าโคตมะปรากฏให้เห็นอยู่ วัดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระธรรมในพุทธศาสนา และเป็นสถานที่แสวงบุญสำคัญของชาวพุทธและชาวฮินดูตั้งอยู่บนเนินเขาทางทิศตะวันตกของเมืองกาฐมาณฑุ มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี ตัวองค์สถูปสวยัมภูนาถได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เป็นแบบฉบับของสถูปพุทธ ก่อสร้างตามหลักพุทธสถาปัตยกรรม แต่ละส่วนมีความหมายเชิงสัญลักษณ์แฝงอยู่ องค์สถูปครึ่งทรงกลมสีขาวเป็นสัญลักษณ์แทนธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟส่วนดวงตาที่อยู่โดยรอบทั้งสี่ทิศ แทนพระเนตรเห็นธรรมของพระพุทธองค์ ที่คอยปกป้องผู้คนไม่ให้ทำชั่ว ยอดฉัตรสีทอง สิบสาม ชั้นเหนือองค์สถูป เป็นสัญลักษณ์แทนระดับธรรม สิบสาม ขั้น ก่อนบรรลุนิพพาน ส่วนธงเล็กๆหลากสีสันที่ปลิวไสวรอบองค์สถูป เป็นธงที่มีบทสวดอยู่บนผืนธง เป็นความเชื่อชาวพุทธฝ่ายมหายานสายทิเบต ว่าเมื่อลมพัดธงจะโบกสะบัด คำสวดมนต์จะลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์
เป็นแดนดิน ถิ่นที่เกิดของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประสูติที่ลุมพินีสถานในเขต ของประเทศเนปาล มีพระ พุทธานุภาพแผ่ปกป้อง คุ้มครองผืนแผ่นดินนี้ แผ่นดินเนปาล เป็นแผ่นดินที่ เมื่ออยู่แล้วถ้า ตั้งอยู่ใน อยู่ในธรรม ไม่อดตาย
พุทธศาสนาในเนปาลก็เช่นเดียวกับหลายประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ คือแตกออกเป็นหลายนิกาย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พุทธศาสนาแบบหินยานหรือเถรวาท เข้ามาในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช และสถิตอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ต่อมาช่วงราชวงศ์ลิชวี เป็นช่วงที่พุทธศาสนานิกายมหายานรุ่งเรืองมาก มีทั้งการเผยแพร่พระธรรมคำสอน งานพุทธศิลป์ที่ยังปรากฏถึงปัจจุบันนิกายเถรวาทเป็นนิกายหลักที่ได้รับการนับถือในศรีลังกา และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นไทย กัมพูชา ลาว และพม่า นิกายเถรวาทเกิดขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้หนึ่งร้อยปี มีการประชุมคณะสงฆ์ สังคายนาคำสอนครั้งที่สอง แต่มีความเห็นต่างในหมู่สงฆ์ จึงแตกเป็นสองนิกาย คือเถรวาที และมหาสังคิกะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของมหายาน นิกายเถรวาทหมายถึงคณะสงฆ์กลุ่มที่ยึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งถ้อยคำเนื้อความและภาษาบาลีที่สังคายนาอย่างเคร่งครัด ส่วนนิกายมหายานเกิดขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เจ็ดร้อย ปี นับถืออย่างกว้างขวาง ทั้งในอินเดีย เนปาล จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม จุดเด่นของนิกายนี้คือ แนวคิดเรื่องการบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ สร้างบารมีธรรม เพื่อช่วยเหลือสรรพชีวิตไปสู่นิพพาน เปรียบเสมือนการขนสรรพสัตว์ให้ข้ามวัฏฏะสงสาร แตกต่างจากเถรวาทที่มุ่งเน้นความหลุดพ้นเป็นอรหันต์สิ้นกิเลสเฉพาะตน แม้พุทธนิกายทั้งสองจะมีความแตกต่างด้านแนวคิด แต่มีจุดร่วมที่แก่นแท้ของคำสอนที่มุ่งสู่เป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน ดังที่หลวงวิจิตรวาทการกล่าวไว้ว่า เถรวาทและมหายานเปรียบเหมือนสองปีกของพุทธศาสนา เถรวาทสร้างความมั่นคงด้วยพระธรรมวินัย ส่วนมหายานสร้างความแผ่ไพศาลให้พุทธศาสนาดำรงคงอยู่อย่างยั่งยืน ยุคมืดของพุทธศาสนาในเนปาลคือหลังคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ เกิดการปฏิวัติสังคมเนปาลโดยบังคับให้มีการแบ่งชั้นวรรณะและบังคับให้พระภิกษุในพุทธศาสนาต้องสึกออกไปจำนวนมาก ยุคต่อๆมายังมีการสั่งทำลายวัดวาอารามและคัมภีร์ของพุทธศาสนาด้วย มีการกีดกันทางศาสนาห้ามออกบวชทำให้นักบวชชาวเนปาลต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ประเทศใกล้เคียง พุทธศาสนานิกายเถรวาทในเนปาลเพิ่งได้รับการฟื้นฟูเมื่อ หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ประเทศที่เป็นหลักสำคัญในการฟื้นฟูพุทธศาสนาแบบเถรวาท คือไทย พม่าและศรีลังกา ประเทศไทยเป็นกำลังสำคัญในทางตรง คือการส่งพระพุทธรูป พระไตรปิฎก และส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่ศาสนา มีการจัดสร้างวัดไทยหลายแห่ง และยังมีการอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรชาวเนปาลมาศึกษาพระปริยัติธรรมในประเทศไทยด้วย แม้เนปาลจะมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาโดยเฉพาะสถานที่ประสูติแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ศาสนาพุทธก็หนีไม่พ้นกฎของไตรลักษณ์ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พุทธศาสนาในเนปาลจึงมีทั้งยุครุ่งเรืองและเสื่อมสลาย กว่า สองพันห้าร้อย ปี พระพุทธเจ้าทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดแก่มวลมนุษยชาติ สิ่งนั้นคือพระธรรมที่ใช้เป็นกรอบในการดำเนินชีวิตไปสู่ความเจริญสูงสุด เพื่อความสงบร่มเย็นของสังคม และสันติภาพที่ยั่งยืนของโลกตวงพร อัศววิไล Voice ที วี รายงาน